มือแรงพูนไปย่างไปสิไป สบายดีใช้เด็กน้อยอนุบาลทูย่า ทูย่าก่อนสบายดีโอ้จบหลายไปย่างย่าง พาเด็กน้อยไปหล่อจุงเจ้าหากะโหลกโรงเรียนมา ย่างลูก โอ้ย
ซื้อขนม
โน่จังหน่อยก่อนจังหน่อยจะไปซื้อ ไปชวนจะไปหล่อลิ้นพี่ได ย่างถอดเพจพี่ได้ลูก เอ้า <laughs> เออจังหน่อยจะไปซื้อจังหน่อยจะไปซื้อ ไป ไปไปย่างย่าง ย่างย่างระวังรถย่างไอ้เหนียว ส่วนนั้นลงไปลินเฮือนเถาเพจว่าจะไปซื้อกระแลมย่างลูกย่างย่างลูก ย่างพี่เด้อย่างเข้าในพี่เด้อ ไปย่าง ทิพน้อยร้อยลีลากับอ้ายเพิ่นจะข้าวเหนียว ลูกลูกลุงอันนี้ ลูกอ้ายลูกน้อง <laughs> ย่างย่างย่าง
ขอถูกก็ไม่เคยเนี่ย หืมขวาขายอยู่
ย่าง ย่างจ้าเอออันนั้นแล่นแน่นะคะบ่ได้ย่างแน่นั่นแล่นน่ะนะคะยันบ่ทันพี่น้อง ยันบ่ทัน ยันบ่ทันก็แล่มพากันแล่นเด็กน้อยนี่ ทิพน้อยลอยลีลานี่ ขี้ดื้อได้ทิพน้อยนี่ อ้ายใครแย่อ้ายนะ ไปลูกไปเอาคนละอัน เอาคนละอันเอาคนละอัน เลือกเอาเลือกเอา มินิมาร์ทน้อย เลือกเอาทิพน้อยเอากระแลม
เอากระแลมเอากระแลม
ตอนนี้เอาหยัง เมื่อไหร่กระแลมเต็มตู้สุดจะเอาขนมลูกจับเอา
เอาขนม เอาให้ไอเหนียวนำ
อันนี้เราบอกกินกระแลมลูกเรากินขนมเอา
ไอเหนียวกระแลม
จะเอาวะลูก เอาว่ากระแลมนะแค่เอาก็จับเอาน้ำนองค่ะ เอาโลดปั๊บวะบ่ให้ดอกเขาบ่ให้ดอก
น้อง น้อง
อ้ายบ่เอาลูกอ้ายบ่เอาจบอ้ายเราบ่กินเรากินขนม เอาเอาเจ้าก็เอาอันหนึ่ง
เอาตรง
เจ้าอะไรอยากได้ลายจากกระแลมจากขนม
สองนิ้วสองนิ้ว
นี่ขนมอีกอันหนึ่ง
สองนิ้วสองนิ้วเอา
ไป บันนี้ไปได้แล้วกลับกลับ
ให้ ไม่แก้ให้เลย
เมื่อแกอยู่เฮือน
แก้
อืมไอเนี้ยได้แกบ่
เขาเขาสิแกอยู่เรือน
เออเมื่อแกอยู่เฮือนอ่าน อืมเดี๋ยวทาน้องก่อน
น้องก็แกอยู่
ต้องแกะกระแลมก่อน เบิ่งเบิ่งเบิ่งแกะกระแลมให้ลูกก่อนสิเจ้า พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อันนี้เอาพอไปเมื่อ ไปเมื่อลูกจบไลน์อ้ายบ่กินกระแลมจบไลน์ไอ้นี้เราเอาแต่ขนมนำทิพย์จิจากกระแลมจากขนมไปไปเมื่อเมื่อ
เพื่อน
เมื่อเฮือนแล้วได้เลยเฮ้ย ไอ้นี้ย่างเข้าใกล้พี่ลูกย่างยับมาพี่จะไปย่างใกล้หนทาง ไปย่างลูก
ทำโห
สองไอ้น้องของเจ้าอันนี้ห้าปีห้าปี
โห
อันนี้สามปีปลาย
ทำโห
หกปีบ่เหนียวเจ้าหกปีเนาะเหนียวห้าปีห้าปีห้าปีวันที่แปดเดือนหนึ่งไปยังป้าได้กระแลมได้ขนมได้หากระเลิกโรงเรียนมา <laughs> ไปลงบ่ไปย่างฉันอยากไปหลินกันย่างเดี๋ยวค่อยแกะให้ก็ได้ขนมนะผูกไปห้องเทือนทาเพชรจังแกะลูก
บ้า
ให้น้องกินแน่น้องยังน้อยนะลูก
บ้า
น้องยังน้อยกินบ่ได้ใหญ่ก่อนไปย่างลูกย่างไอเนี้ยย่างทิพน้อยย่างเอาย่างนะแม่บ่เว้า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 ย่างเออเจ้าสิเว้าเฮ็ดหยัง
บ้า บ้าเปลี่ยนยังไม่ได้ พี่ก้ากินไม่ได้นะ
บ่ได้ก็บ่เว้ากินโลดเจ้าหั่นโอ้แม่ทับเพชรเรานอนอยู่
มันจะเป็นไอ้คอนเทนต์
เอออ้ายเรายังเอาแต่ขนมเพิ่นเอาสองเลยจากขนมจากกะแลมอืมอ้าวเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นแล้วเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นแล้วอืมทิพน้อยเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นแล้วมาพี่ลูกมาเขาแก้ให้ขนมหน่อยปูไปอาอันไปให้แป๊บซี่แก้ให้ให้อาเจ้าเอาเอาเจ้าให้เอาเจ้าแก้ให้ไปยังเออไปแก้ให้หลานได้เลยขนมไปผู้ไปหั่นดิอืมน้องนะกิโลน้องจากขนมจากกะแลมน้องอ้ายแค่นี้มันเอาแต่ขนม
ไม่ได้เพราะวันเกิดนะกันเนี่ย
อันนี้อย่าเอาเงินให้แม่นไปซื้ออันดอกอยู่ซื้อเค้กไปให้มันเป่าพอน้องอันเนี้ยเนาะซื้อเค้กให้เป่าแล้วพอเนาะ
อ่ะแก้กันไปเลยนะ
จาก <laughs> มิตรหยามันแกะให้เขาบ่เคยแกะเขาจากเถื่อเรียกของทิพน้อยกะ
แตงมา
อืมแซ่บบ่
แตงมาไง
แซ่บบ่ลูก
แตงมา
แซ่บบ่ข่อยถามนะ
แม่
เอ้าแซ่บก็เว้าดีๆแล้วปินมาพี่เลยหมดแล้วเด้ค่ะย่างมาบ่ฮอดสิบห้าวิหมดแล้วเด้
กินหลายเลยลูก
กินดีโดกินกะแลม
โอ้โอ้ไม่ยังนี่กินข้าวจะบ่เนี่ยต้องตายเลยอย่างนี้
สามสี่ กินดีโดสามสี่อันกะแลมสองสามอันยอมเก่งอยู่ลีบ่เห็นน่ะเลยบ่เห็นไอเลยนอนสบายเลยเออถึกส่วงมันเศร้าเด้บัดนี้มันกินเย็นได้เลย
บอกว่าเกิดไอ้เหนียว
อันนี้อย่าไปโทษทีบได้ลูกอย่าไปโทษทีบได้ลูก
มีแต่กระดูก
ขึ้นมาแล้วไปอีกชุมเจ้าขึ้นมาแล้วก็ย่างเลาะคุยซอยนี่ซอยเทิงบัดนี้ซอยลุ่มได้บัดนี้สิพากันไปเลาะซอยลุ่มลงไปเฮือนสาวน้อยสาวน้อยบางเฮือนแม่บางเฮือนคอยมักไปกินแกงหน่อไม้อะเด้บางซุ่มแกงหน่อไม้กันนั่นแหละ ของอันน้อง หาปีเต็มเลย วันเกิดเพิ่นมื้อนี้ Happy birthday ข้าวเหนียวเข้าไปลูกยัง
โอเค ไม่เอาไม่เอาแจก
เข้าไป อืมไปยัง
มันน่าจะไม่ลงก็คนไหน
กินได้ไหมลูกกินขนมน้ำนองนี่ ขนมเจ้าเหรอวะ กินน้ำกันจะบ่อยากบ่ให้เอื้ออ้ายกินนะลูก ย่างลูก อ้ายเพิ่นจะเป็นคนสำอางนะจะเออแพงกระโต น้องว่าเป็นคนบ่แพงกระโต <laughs> อืม
แล้วก็แจกจะแบบ
มื้อนี้ฮะครบรอบห้าปีข้าวเหนียวมื้อนี้ อืมผู้อ้ายเพิ่นห้าปีเต็มมื้อนี้วันเกิดอ้ายเพิ่นมื้อนี้
ไอ้ไอ้ไอ้นี่
อืมวันเกิดอ้ายเหนียว
เป็นจะเป่าเค้ก
โดย พากันย่างลงมาลินเฮือนเซาน้อยสมเจ้าบ่ได้มาลินหลายมื้อเลย พาเด็กน้อยย่างเลาะ อยู่แต่เฮือน <laughs> เขาสิเหงา
ไม่ให้ไปหรอกวันนี้
เฮือนปาโหนกโลดย่าง
ไปหรอกไปใส่
ปาโหนกบ่อยู่ปาโหนกอยู่เซโนพอ ย่างนะแม่ ย่างลูกย่าง กินอะไรกินอะไรกินอะไร อืมผู้สาวผู้สาว ผู้สาวผู้สาว
พอดีเป็น พอดีเป็นเจ็ดสิบ
<laughs> เลขออกว่าสะได้ไหม อืมลืมถ่ายรูปมา ถ่ายซื้อเลข โอ้ โห เด็กน้อยซอยนี่กับซอยเทิงนั่นลายได้อชุนเจ้า ก็เลยพาลูกกับอนาม
แบบไปเรียนกับน้ำตาลแบบไปเรียนกัน
หลานพากันย่างดิน ไปลูกย่าง ไปย่างลูก ไปลินน้ำน้ำตาลได้บัดนี้เฮือน้ำตาลได้บัดนี้ มันยังลูกนะ
มันคือลูกบอล
เหมือนกูบอง
ลูกบอลมันเยอะเจ็บใช่ไหม
อืม โอ้ เอือนิ้งเป็นไข่บ่ ได้ยินแต่เสียงไอย่างลูกย่าง
ไม่อะไร
<laughs> พาเด็กน้อยเลาะลิ้น <laughs> ไปลูกย่าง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  อ้อมบ้านเจ้าว่าไปยายเมื่อเมื่อไปนี่ขึ้นเมื่อพูดลูกย่างเมื่อทางเฮือนตาเพชรอีก ไปซอดเฮือนตาเพชรย่าง
เออ
เออไป
ก็คือเงินหายวะ ไอเดีย
ซอดเฮือนตาเพชรพอแล้ว
เอาเงินต่อไป
อืม
เอาเงินต่อไป ไอเดีย
นั่น ไปลูกไปย่างย่าง
มันมีคน ใครบอก มันก็อยากมาแต่งเลย
อ่ะหมอแต้พูดไปซื้อให้อยู่เฮือนพวกอีอีปลาเอามือเฮือนแหละ
ไอ้อันดูเด่น
โอ้ยไปเด้อไปเด้อไปเด้
เฮ้ยโห
ยังยัง
คืออ่าง แม่กินอ่าง
โอ้ยไปไป
คืออ่าง
เออปีใหม่ก่อน
คือให้ไอ้นี่แล้ว
เออบอกพ่อปู่เจ้าปู่
ไอ้นี่ โอ้
บอกพ่อปู่ข้าวเหนียวปู่
ว้าว
ยา
ที่ดิน ไม่สนใจอ่ะ
สอดพี่ได้ชมเจ้าสอดหลังบ้านไม่เท่าเพชรพี่ <laughs> มาก็บอกอ้อมเลยเวิงนี่
ขอ hello good morning แล้วก็กลับมาที่เดิมไอ้กระเป๋า
<laughs> อ้อมเลย เออกลับมาที่เก่าเขาเนี่ยวะ
อุ้ยเสียงยัง
อ้อมเลยพากันอ้อมเลย
มาที่กระเป๋า
เด็กน้อยสองโตนี่
ไอ้ไอ้เด็ก
สอดสอดวังเก่า <laughs> สอดวังสุเพิ่นนั่นนะนั่งลิ้นก่อนหน้านี้
ไอ้ลูกบอลเลยป้า
อ้อมบ้านเลย
บอลหมดแล้วไอ้ คอยเห็น
เอาลิ้นลิ้นพักลิ้นบางบ้านนายจอนเต็มบ้านนายจอนเด้อ
มา
พอดีมาพ่อไม่เท่าเพจเพิ่น <laughs> หิวเข่าอีกแล้วจุ๊เจ้า แล้วก็กินข้าวค่ำได้ข้าวเที่ยงนะสี่โมงเนาะข่อยก็บ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยได้ข่อยกินข้าวเที่ยงข่อยกินข้าวเช้าตอนสิบสองโมงเนาะ ถ้าวันนี้ยังบ่ได้กิน กินยำสลัดแล้วก็อิ่มเลยเท่าปานนี้ อ่าไม่เท่าเผ็ดจำเจียวเจ้า
เจียวปลาบ้ำเจียวปลาบ้ำ
เจียวปลาบ้ำได้พอนะอืมเจียวปลาบ้ำ เรากินข้าวกับปิ้งซีนฮะ อืมมาพ่อไม่เท่าเผ็ดกินข้าว
เฮ้ย ไอ้เนี่ยยัง
เอาลิ้นลูกลิ้นลิ้น
เรานี่ ว้ายโอ้ยเรียกว่าแต่ขาไม่ไอ้เนี่ย
แม่ละนั่งถาลูกก่อนพี่ออกทางนี้สอดหน้าทางสุนเจ้า มึงเด้อ มึงเด้อเขาอ่อนเฮือนหรอบ่ เฮือนไปแห้งใกล้แคมทางซับ ฮอดละบ่ฮอดละบ่ ไปซะเลย โอ้ยเด็กน้อยนี่น้ำก้นอยู่เนาะ นั่ง โอ้ <laughs> สอดพี่ โอ้ จิบน้อยลอยลีลากับแม่ ยำก้อม คนกินข้าวจีครับโอวัลตินจำเจ้า
ไปลงไป
แม่ผัดกินข้าวจีใส่นม
แต่ลงไป
ฝากติดตามช่องจิบน้อยลอยลีลาเด้อลุงป้าเอาอา
ไว้ ไอ้ป้าบอก
ขอบใจเด้อที่มากดไลค์กดคอมเมนต์ให้ขอบใจหลายๆเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายทิบน้อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายผม
ไม่เหนียวเลย